สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันเช่นเคยนะครับ วันนี้
อันนี้ให้ชมบรรยากาศยาม
อยู่ในสวนหญ้านะครับ อยู่ในสวนหญ้าในเวลายามค่ำคืนนะครับ
โอ้ไม่คืนค่ะ
ยามค่ำนะครับ
ประมาณ
ยามค่ำ
6 โมง
6 โมงกว่าแล้วนะครับ
ประมาณ6 โมงนะคะตอนนี้
เพราะว่าเราจะตัดไว้เผื่อวันพรุ่งนี้นะครับ
วันนี้
เพราะว่าได้ยินข่าวว่าพายุเข้า ว่ากลัวฝนตอนเช้ากลัวตัดไม่ได้นะครับ
ไม่รู้ว่าจะเข้ามาแบบไหนเนาะ
ใช่ครับ เราก็เลย
เตรียมการไว้ก่อนค่ะ
มาตัดไว้ก่อนมาตัดไว้ก่อนเพราะว่าถ้าไม่มีหญ้าแล้วเราอยู่ไม่ได้นะครับช้างเราไม่มีอะไรจะกินนะครับ
อยู่ไม่ได้ค่ะเพราะว่าสับปะรดช่วงนี้ก็ขาดแคลนด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้ให้ดูนะคะว่า นี่ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ค่อยได้เยอะแล้วครับวันนี้
ไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่ามาค่ำเพราะว่าก่อนหน้านี้มีแบบลมมาเนาะเหมือนฝนจะตกนะคะ
ใช่ครับ
ก็เลยโอ้ถ้าเกิดว่าเข้ามาแบบ รอบก่อนเนาะมาเป็นอาทิตย์นะคะ ตกทุกวัน ก็จะเป็นการยากนะคะ ช่วงเช้า ก็เลยยังไงก็ขอตัดไว้ก่อน
ตัดไว้ก่อนนะไม่เยอะ
ยำแรงยำแรง
ไม่เยอะก็ไม่เท่าไหร่ก็
ไม่เยอะก็ไม่เท่าไหร่
ขอให้มีไว้กิน
ยังไงก็ขอให้มีรอง
ลองท้อง
ท้องพรุ่งนี้เช้าก่อนนะคะ เอา ตอนนี้คือหมูแบรนด์ก็มาด้วยนะคะวันนี้ แต่ว่า นู่นไปรออยู่ บ้านน้องเนเปียนะคะ ไม่รู้ว่าจะอยู่กับเขายังไง หมูแบรนด์ของเราอยู่ได้ทุกที่เดี๋ยวเราแวะไปดูหมูแบรนด์นะคะว่า ไปอยู่กับเขาเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ฝากไว้ด้วยนะคะ
เดินไปเองครับ
คือมาช่วยตัดหญ้า แล้วก็ บอกว่าจะไปรออยู่ที่บ้านนู้นนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูฝน ก็เห็นบอกว่ามีพายุเข้ามาอีก เราก็ต้องเตรียมการไว้นะคะ
ยุงเยอะนะฮะยุงเยอะ
ยามเย็นแล้ว ปกติแล้วส่วนมากเราจะมาตัดช่วงเช้านะคะ แต่ว่าวันนี้คือ เผื่อคาดการไว้ค่ะ คาดการไว้เผื่อฝนตกช่วงเช้า ก็เลยมาสำรองไว้ก่อน สักหนึ่งคันรถนะคะ
ตัดไว้ก่อนดีโอเค
ถ้าฝนไม่ตกหรือว่าอะไรยังไงพรุ่งนี้ก็ ต้องมาเอาอีกคันหนึ่งนะคะอีกคัน
ตอนเย็น
ฮะ
ตอนเย็น
ตอนเย็น
กินข้าวกับเขาเลยพร้อมเลยหรือเปล่า
โอ้
ไม่ใช่เหรอ ไอ้หมู
โอ้ เอาแวะไปดูเลยโอ้สูงสูง
ที่ลงไม่ได้เลยครับ
ลงได้ไห ไหมล่ะ โอ้ นี่คือ โอแบงของเรา มาอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้อยู่จุดไหนได้ยินแต่เสียง ทำอะไร
เอาน้ำมาทำไมเยอะเถอะ
เอาอะไรนั่น ได้อีกแล้ว
กำลังพาเบิ่งศึกษาวิธีเลี้ยงดวงกวางเนี่ย
โอ้โห
เอาไปไว้จังไหนละม้วนนั่น
โอ้ซื้อกระตาให้ยังไงพุ่นตา ลงทุนมองเลี้ยงโอ้ทำไมได้เยอะจัง ไปจับมาใหม่เหรอ
ดูตรงนั้น
จับเมื่อกี้นี่นะ
คือตัดคำนะครับยางมันนี่
โอ้ยว่าดิฝนมันสิตกก็เลย
ย่านฝนตกก็เลยสำรองไว้ก่อน
หมอสำรองไปมื้ออื่น
แมนเขาว่าพายุ
แมน
อยู่ที่เขาเนาะ
เขาว่าพายุเขาก็เลยสำรองไว้ก่อนย่านมันตกยามเช้าจะได้ก็ได้สำรองไว้
ต่อไปเท่านั้นไง
โหเป็นยังไงหาแค่ต้นเดียวเหรอนี่ หากี่ต้นมันมีตอนเย็นก็มีเหรอ
มันจะหากินตอนเย็น
เหรอ
แต่ถือไว้ถือไว้
โอ้ดู
ฮะ
แม่เอามาอีกอันนึงให้ยายหน่อยสิ
นี่คือหมูของเรา นี่ มารออยู่ที่นี่นะเพราะว่าใกล้ๆสวนหญ้าของเรา
แม่บอกว่าแม่จะ นะแม่จะเมื่อไหร่จะมาหาหน่อไม้
หาหน่อไม้มีไหมล่ะ
ยังไม่หาเลย
เอาแล้วงาไม่หาแล้ว
กำลังศึกษาเรื่องแมงกวางอยู่
เอ้ยขึ้นได้ไหม โอ้ เออ เออ
กลัว
เป็นไร
กลัว
โอ้เสียวมากเลยเนาะเมื่อกี้เนาะมันตะแคงครับ
แม่คะ แม่ที่บ้านพี่มาน่ะ
ครับ
พี่ตั้งก็บอกว่าเขาเจอคุณยายสามเขาด้วย
โอ้ มีที่ไหน
จริง มันอยู่ในที่ช้าง
โอ้ เนี่ยขี้ช้างเหรอ โอ้ตอนนี้
บางตัวก็อยู่ได้ยืนนาน ส่วนบางตัวก็อยู่ไม่ได้นานมาก
นี่คือบรรยากาศนะคะ คือมืดครึ้มแล้วนะคะตอนนี้
มา
มืดครึ้มมากเลยให้ชมบรรยากาศยามแลง
กลางวันก็ดูแล้วครับดูกลางคืนบ้างครับ
โอ้โอ้ ดูบรรยากาศยามค่ำคืนบ้างนะคะ
เดี๋ยวครับตะวันรับฟ้าครับตะวันรับฟ้า
ช่วงนี้ ฟ้ากำลังแบบ ตะวันรับฟ้า
ตะวันตกดิน
ช่วงค่ำนะช่วงพลบค่ำนะคะ วันนี้ถือว่าเราทำงานแบบว่า
นึก
จนมืดค่ำเลย
แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเอานะ
พรุ่งนี้ค่อยมาเอาอะไรอีก
ย่าไง
พรุ่งนี้เช้าก็มาเอาหญ้าเห็ดคือทำหน้าอะไรยังไง
ยัง
ไม่เห็นไปช่วยตัดหญ้าเลย
ศึกษาเรื่องแมงกวางอยู่
โอ้ศึกษาเรื่องแมงกวางอยู่ <laughs> เขาเลี้ยงยังไงศึกษาไปแล้วเมื่อกี้
ยังไม่ได้ดูเยอะเลย
ยังไม่ได้ดูเยอะ เขากินอะไรอาหารแมงกวาง
อยู่ ตอนกลางคืนเขาจะหากิน กลางคืนเขาจะกินไม้ยางหรือผลไม้อะไรก็ได
แล้วมันกินลาบกินกล้วยไหมลูก
เฮ้ยไม่กินหรอก
มันกินพิซซ่าไหม
ฮะ
กินพิซซ่าไหม
กินพิซซ่าไหม
ไม่
กินอะไรล่ะ
กินผลไม้อะไรก็ได้
มันมีชื่อไหมไม่มีชื่อนะผลไม้อะไรก็ได้ไม่มีนะ
เออ
สตออะไรแบบนี้ก็ได้
สตอก็กินได้เหรอ โอ้มันแพงไปไม่ไหวแล้วเลี้ยงสตอไม่ได้
สตอมันเป็นยังไง แม่สตอมันเป็นยังไงอะแม่
ฮะ เหมือนกระถิน กระถินลูกใหญ่ๆ ค่ะดูบรรยากาศยามค่ำคืนโอ้ยังไม่คืนเท่าไหร่ค่ะยามพลบค่ำ ยามพลบค่ำนะคะ
บรรยากาศดีดีครับ
ให้ชมบรรยากาศยามแลง
หนาวจังเลย
หนาว
อันนี้ก็ต้องเปิดแอร์หนาวแล้ว
วันนี้ไม่ต้องเปิดแอร์
ดูข้างนอกอุ้ยฟ้าเถื่อม
เสียงดังเอา
อารมณ์ดีอารมณ์ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บ้านน้องตะวันนะคะบ้านน้องตะวัน นี่จะเป็นบ้านของแฟนแม่น้อยนะคะนี่บ้านน้องเดโชค
ก็ซุ้มช้างแล้ว
ทำการอะไรเนาะผลไม้ด้วยใช่ไหม
ถึงดาวแล้วหนึ่งดวง โอ้ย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 
อ่ะ รถเราก็รู้สึกว่าจะอืดหน่อยนะ
หนัก
หนักใคร
ไม่กี่
รถเราหนักใคร
แล้วมึง45เอง
อ๋อเพิ่งหนัก45เอง
แล้วแม่ล่ะ 1,000 พ่อล่ะ200
อ๋อ มืดมาเลย ฮะ อ่ะไปดูที่ซุ้มกันเลยนะคะ สองควานน่าจะโยนหญ้าแล้วเนาะมาถึง ซุ้มของเราแล้วนะคะตอนนี้โอ้ สองควานเราก็จัดการโยนหญ้าเรียบร้อยแล้ว โอ้โอ้ชุบ อ๋อ ลุงส่งนะคะ
ว้าวพี่บุญส่ง ว้าวา น้องว้าวาโอ้
ว่า โอ้ ตกหลุมตกหลุม
ว้าวา พี่ขวัญ พี่ขวัญ
นี่คุณอะไรอะ
คันแฟน
ลงครับลง
โอ้ลงครับถึงที่แล้วลงแล้ว
ฉัน พี่ค่ะนะตอนปากยังไม่แข็งเราเรียกพี่ขวัญว่าพี่ขันนะ
ครับ โอ้โหถึงแบบพลบค่ำนะคะตอนนี้ หญ้าที่แบบว่าสำรองไว้เมื่อตอนกลางวันก็คือนู่นค่ะ จัดการโยนหมดเลยนะคะพรุ่งนี้เช้า สองควานก็ ต้องไปทำการแบกหญ้าใส่รถมาให้ช้างพรุ่งนี้เช้านะคะ เช้ามาก็คือไปแบกหญ้ามาให้ช้างกินได้เลยนะคะ นี่เป็นการเตรียมการเผื่อพายุนะคะเผื่อพายุเข้า ถ้าเกิดว่าไม่มีพายุเข้าไม่มีฝนก็ดีไป แต่ถ้าพายุฝนมาเรายังไงเราก็ยังมีหญ้าที่ตัดไว้เย็นนี้สำรองนะคะ เพราะว่าเนาะ พอฝนก็มันไปตัดยากนะคะช้างเราคือต้องกินตลอด จะให้อดไม่ได้นะคะ แต่ละเชือกก็คือกินเยอะนะคะดูแต่ละเชือกนะคะ
แต่พี่เฟิร์น
นี่คือมื้อเย็นนะคะ
มันไม่ได้เอาของพี่แล้ว น้าเขาเอามาให้แล้วเนาะ พี่กวน ดื้อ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 จะโดน
โดนอะไร บรรยากาศยามค่ำในซุ้มของเรานะคะอันนี้ก็เปิดไฟไล่ยุงให้ทุกเชือกนะคะ ช่วงนี้ยุงเยอะ ไม่มีไม่ได้นะคะ ถ้าเชือกไหนที่ไม่มีไฟไล่ยุงนี่โอ้โห คงจะนอนไม่แบบว่าหลับไม่สนิทนะคะเพราะว่ายุงเยอะจริงๆช่วงนี้ น้ำอ้อยกับ แม่น้อยยังไม่ได้เปิดให้นะคะ นะยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมนะคะกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ